English on Tour ร่วม on tour โดย Mu X The Next Peak วันก่อนนะคะ แค่ชุดแน่นเหมือนร่างจะปริ วันนี้ค่ะ ซิปแตกไปแล้ว โอ้โห หุ่นก็ต้องลด แต่นุ่นว่าอย่างแรกเนี่ย ซิปต้องซ่อมก่อนเลยค่ะ ภาษาอังกฤษซิปแตกไม่ยากค่ะ ตรงตัวเลย The zipper on my pants broke. The zipper on my pants broke. ก็คือซิปที่กางเกงของเราเนี่ย มันแตกออกมาแล้วล่ะค่ะ ฝรั่งเขาจะเรียกซิปกันเล่น ๆ ว่า fly ด้วยนะคะ Your fly is down. Your fly is down. คุณลืมรูดซิปค่ะ แล้วก็อย่าลืมเตือนตัวเองด้วยค่ะ Remember to pull up your fly. Remember to pull up your fly. อย่าลืมรูดซิปด้วยนะคะคุณขา ซิปแตกอะซ่อมได้ แต่ตัวแตกเนี่ยต้องลดของหวานของมันของทอดอย่างเดียวอะค่ะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ Mu X The Next Peak ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ